เราจะพาไดเม่ไปเที่ยวครั้งแรก
เฮ้ย
นี่คือครั้งแรกของชีวิตแล้วก็ครั้งแรกของไดเม่ที่เกิดมาไดเม่จ๋าถ้าหนูดูคลิปนี้ของหนูนะตอนนี้หนูเกิดได้จะสองเดือนแล้วและมัมมี่กับป้ากับป๊าป๊ากับลุงและทุกๆคนกำลังจะพาหนูไปเที่ยว
คลิปแรกในชีวิตหนู
เมื่อก่อนน้องอยู่ในท้องมัมมี่น้องไม่ได้เห็นบรรยากาศแต่วันนี้ไปสู่บรรยากาศเฉยๆอาจจะมองเห็นยังอ้อแออ้อแออยู่เนาะแต่วันนี้มัมมี่กับป้าเหมยลี่กำลังจะเตรียมชุดให้น้องนะไป
มาเอาชุดไหนดีล่ะ
ชุดที่หนึ่งนี
อุ้ยเซ็ก่ซี่เซ็กซี่หน่อยไหม
น่ารักน่ารักอุ้ยกลิ่นลูกมันหอมจังเลย
ชื่นใจ
ตอนนี้คือเรากำลังเครียดมากกับการจัดชุดลูกเฮ้ยแต่เซตนี้มีนะเฮ้ยมันมีเซตมันนะอันนี้คือของใช้ของไดเม่นะทุกอย่างเลย เห็นไหม
พร้อมเพรียงกันมาก
นี่อันนี้ของแบรนด์เซเกอร์แอลกอฮอล์คือดีมากเอ้ยแบบพกพาดีกว่า
นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่เอิญเสร็จแล้ว
เอามา
มา
นี่คือกระเป๋าไดเม่ค่ะเมื่อมีลูกจริงๆกระเป๋าดูเล็กหรือใหญ่ไม่รู้หนูเอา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 ลมออกหน่อยสิ
เอาเหรอ
เนี่ยเห็นไหมทุกคนเวลาเวลาพาลูกไปเที่ยวอ่ะทำใส่บล็อกบล็อกอย่างนี้จะดีนะเพราะว่าหนึ่งมันเรื่องความสะอาดด้วยเด็กอ่ะ เด็กเขาแบบไวต่อสิ่งสกปรกมากเลยนะจริงๆคือทำไมไม่แยกใส่ถุงเดียวกันให้หมดไม่เข้าใจ อันคือเสียงตดตากล้องนะคะทุกคน ไม่ต้องตกใจค่ะ
ทำไมบ้านไดเม่มันไม่อายอะไรเลยวะ มันคือแบบเรียวเกิน
ทุกอย่างคือความเร็วค่ะ
เราถึงก็ต้องเช่ารถมา เพราะว่าคนเยอะมากๆ เราไปกันมันเจ็ดแปดคนนะ แต่เอาผ่านเอาไม่ลงว่ะ เอาผ่านมานั่งได้หกคน
โอเคค่ะเบบีเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันนะไปกับมามีกับป๊าป๊านะลูกนะไดเม่ครั้งแรกในการเที่ยวเกือบสองเดือนของไดเม่นะครอบครัวใหญ่มากดูนะคะ
ไม่ ไปกันจ้า ไม่รู้จะไปไหนด้วยทุกคน
มาค่ะทุกคนตอนนี้คือขึ้นรถเรียบที่เรียบร้อยแล้ว
ใช
ก็คือเดี๋ยวอื่นจะให้ดูไดเม่นะคะเดี๋ยวมามีจะพาน้องไปเที่ยวนะลูกนะ
่
ไปเที่ยวครั้งแรกในชีวิต
เอ้ย
โอ้ย
โอ้ยน้องเอ็นดูจังโอ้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 
แล้วดูคนเต็มรถเลยอ่ะ
จ้าเห็นไหมบริการอยู่ข้างหลัง
ข้างหลังครับผมสบายเลยบอกเลย
วันนี้มาในนามอะไรคะพี่เลี้ยงเหรอคะ
ครับเดี๋ยว
<laughs> พี่ออนดูแลคุณย่ากับไดเม่
คิดถึงบ้านแน่เลยอ่ะ
วันเดียวสู่วันเดียววันเดียววันเดียว ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปที่ไหนเดี๋ยวมารอลุ้นกันค่ะตอนนี้ยังไม่มีใครรู้ว่าเราจะไปไหนค่ะ
โอ้
ตอนนี้เราอยู่วัดศรีวนารามที่จังหวัดอ่าอะไรนะ
สมุทรสงคราม
ปกติวันนี้คนมาวันอาทิตย์กันใช่ไหม ไม่มีคนเลย
ไปเดี๋ยวพาเดเม่ไปทำบุญทำทานก่อนนะฮะ
ยังเมียนม ครั้งแรกของไดเม่
เราเจอเด็กวัดเนอะ
เอาเด็กว่า
อ้าวเด็กวัด ตามแล้วครับผม
เออไปทำบุญสังฆทานตรงไหนคะ
ตรงไหนล่ะครับ
เอาทำแล้วครับผม
อ๋อโอเคโอเค
ไอเค
วันนี้บอกเลยว่ามีกิจกรรมเยอะมาก แต่ตอนนี้เราก่อนถึงที่พักเราก็แวะไหว้พระก่อนเพื่อความเป็นสิริมงคลจะได้เดินทางปลอดภัย อย่างน้อยคนขับก็เก่งไม่พอเราก็ต้องมีดวงด้วย งอแงเลยกินนมอย่างเดียว
หิว
หิวมากๆ
ทุกคน
คือ มาผิดที่
อืม
ใช่
ไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้
แบบคือคุยโทรศัพท์เมื่อกี้ว่าบ้านหลังไหนก็หลังแรกก็ขับมาถึงแล้วไหนอยู่ไหนไม่เห็นเลย
ใช่
เป็นบ้านยืนอยู่หน้าบ้านเนี่ย
เออ เออ
ตอนนี้ผมอยู่หน้าบ้านแล้วฮะ
รถตู้บอก
รถตู้ฮะ เห็นไหมฮะ
เนี่ยแม่บ้านอยู่หน้ารีสอร์ทเนี่ยไม่เห็นคุณลูกค้าเลยอะ
เอา
ไปเทเพลินเหรอ
ไปผิดหลังเลย
ก็คือห่างจากนี่อีกไกลไหมเนี่ย
อีกกี่นาทีแบบะ
ประมาณสิบแปดนะ
โอ้
อ๋อก็คือแบบ
คิดว่าถึงเลยแล้วมันเลยที่พระมันเลยไหมหรือว่าต้องกลับย้อนไปหรือว่ายังไง
ไม่รู้จริงๆ
โอ้ยไม่เป็นไรขับรถเล่นนะคะทุกคนแต่แบบ
ตรงนี้ก็สวยนะ
เออ
เฮ้ยเหมือนกันเหมือนกันเลยเหมือนกันเลย
เหมือนกันเลย
ของดีต้องรอทุกคนค่ะ
ไม่เราอาจจะอยู่ใกล้เซเว่นก็ได้
เอาของจริงด้วย
อาจจะดูดีกว่านี้
จริงด้วยทุกคนไม่ spoil ว่ามาไหนสรุปพามาปล่อยกลางทางทุกคน
เออมาผิดที่ด้วยประเด็นคือไม่มีใครรู้ว่ามาทำอะไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะคะ
มาที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย
แล้วเขารู้ได้ไงว่ามาเพเพลิน
แสดงว่ามีคนมาผิดบ่อย
คนหลงบ่อยแน่
มันรู้ได้ว่าตรงไหน
มันหน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลย
แล้วพูดชื่อด้วยนะพี่
ตอนนี้เราก็ถึงแล้วฮะ ที่พักของเราเมื่อยมาก เราขับประมาณสองชั่วโมง แต่โคตรท้าทายเลย
อุ้ย
อันนี้เราพาลูกสาวมาเที่ยวนะครับสนามบอลอะไรไม่จังเห็นที่พักไหมลูก
โอ้โห ป๊าป๊า
ที่พักสวยไหม
สวยมาก
เราพาไดไม่มาเตะบอลครับ
จริงอ่ะอุ้ยได้ได้มองแรงเลย
ดีใจไหม เตะบอลนะลูกนะเนี่ยเป็นโกเป็นโกให้ป้านะ เดี๋ยวเป็นโกให้ป้านะเดี๋ยวป้าเตะให้ โอเคไหม เป็นโกนะ ป้าเตะกับหนูนะ
สร้างบ้านสักหลังไว้รีสอร์ทเขาใหญ่ให้อย่างนี้หน่อยสิป๊าป๊า
ได้เล
อืม
ย แล้วด้านในมีของเล่นเยอะเลยนะ เดี๋ยวพาไปดู
เที่ยวครั้งแรกของไดเม่นะทุกคน
ใช่ มีสระว่ายน้ำด้วยนะลูก เล่นน้ำกันวันนี้ ไป ปล่อยเลย ปล่อยไดเม่ ปล่อยกูเนี่ย
อะไรบริการ
ขอเล่นแป๊บนึงครับ
แรงคนอื่นเขาทำงงทำงาน
ผมทำเสร็จแล้ว
นี่ทำอะไร
ไปนะครับพี่
ต้องเกมจริงๆเลยอะนี่คือเราพา
เอาของพี่หน่อย
ทุกคนมาพักผ่อนจริงๆ
ขอบคุณด้วยครับดูรูปนี้ของผมเหลือแค่รูปสุดท้ายแล้ว
โอ้ดีใจด้วย
ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปเล่น เอ ที วี กัน
โอ้ย
แต่อันนี้คุณแม่มาไม่ได้นะกับคุณลูกเพราะว่ายังอ่อนแออยู่ตอนนี้มันคนแข็งแกร่งเท่านั้นว่ะ
ไม่เป็นไรพวกพวกเรา
อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ชนะไป
อ้าว
เพิ่งแพ้ สามศูนย์ นี่เพิ่งแพ้เหมือนกัน เราเราไม่คุยกันดีกว่า ไปครับทุกคนตอนนี้เรากำลังเดินทางไป ที่เราจะไปลุยกันนะฮะ Let's go baby นี่นี่เดี๋ยว drift โชว์ drift โชว์ และตอนนี้เราก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วจริงๆสภาพก็ไม่ค่อยเละเท่าไหร่
อืม
นิดเดียวนิดเดียวเดี๋ยวเราไปเล่นอื่นต่อแล้วกันโอ้ไม่เลอะเลย
แน่นอนเหมือนที่ขับสุภาพนะคะไม่ได้ขับกระชง
บรรยากาศเป็นไงครับ ชิวๆสบายไม่เลอะนิดเดียว
เยอะเยอะแตก
เยอะแตกต้นนั้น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  เยอะแตกสนุกเกินไปใช่ไหม ไปทุกคนเดี๋ยวเราต่อไปเล่นรถ drift กันอุ้ยมันมากบอกเลยทริปนี้ let's go เราจะขับรถ drift แล้วก็มีโกคาร์ทด้วยนะนี่อุ้ย แต่ละคันเลือกไม่ถูกเลย
คันนี้จะได้อยู่
เอาไหนดี อันนี้เขาไม่สนอะไรเลยคือจะเล่นอย่างเดียวแล้ว พี่ กินแต่ข้าวของเขาพี่ โอ้ย drift เมื่อกี้เอาซะน่ากลัวเลย ไปเรื่อยๆครับโหดเกิน โหดเกิน
เนี่ยโดนบินตาม
โหดเกิน เดี๋ยวทีนี้เราจะมากินหมูกระทะกันนะครับผม ตอนนี้คุณแม่ก็นวดอยู่ในบ้านนะครับเพราะว่าคุณแม่เหนื่อยแต่คุณพ่อจะมาดูแลเรื่องการกินเองบอกเลยว่าทริปนี้สนุกมากมีทั้งเล่นทั้งกินเต็มที่จัดไม่อั้นเลยหลังจากทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อยนะครับเรามา hang out กันดีกว่าด้วยโค้กใจเย็นใจเย็น
อ้าว
เป็นอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮียอะไรก็
เขียวไปกด
เอาเออเกี่ยวเออเดี๋ยวเข้ามาหน่อย
ว้าว
มาค่ะหมูกระทะเย็นนี้
Let's go
เดี๋ยวมือนี่กินหมดนี้เลยค่ะทุกคน
อันนี้อันนี้เรากินฉลองผู้ติดตามหนึ่งล้านนะครับ
จริงหรือเปล่า สรุปพาลูกเที่ยวแหละทุกคน
มาเดี๋ยวเอิญจะพากินหมูกระทะอวดทุกคนนะ
มาจ้ามาจ้า
ทริปแรกของไดเม่ไดเม่ได้มานั่งกินหมูกระทะกับเราด้วยเนี่ยเห็นไหม
คือคือต้องบอกว่าถ้าไม่มีไดเม่ไม่ต้องแปลกใจนะเพราะว่าไดเม่นอน เขามาอยู่อย่างนี้ไม่ได้เพราะว่าควันอันตรายมาก
อย่างก็ไม่
ไม่อยากเสี่ยง
มันหมาน้อยยังเด็กอยู่ขอตะเกียบหน่อย
ยังเด็กน้อยอยู่
เดี๋ยวจะกินอวดทุกคนนะ
ก็เลย ก็เลยต้องอยู่ด้านในห้องนอน
มาเดี๋ยวกินอวดทุกคนเตรียมตัวดูด้วยกันอ้าว
อืม ไงตากล้องอร่อยไหม
อร่อยครับ
เชื่อ
อร่อยอร่อยอุ้ยน้ำจิ้มเขาอร่อยว่ะ ไอเค เมื่อเราอยากให้ไดเม่เที่ยวก็ได้เที่ยวจริงๆเอ้ยจับฝากจับไดเม่หน่อยนะ
อย่าเลื่อนน้อยมีความ
หมายถึงใครสักคนนี่แหละลื่น ที่ไม่ใช่กู
ไอเค ตอนนี้ไดเม่ได้เกือบสองเดือนพาไดเม่มาเที่ยวทะเลค่ะ
อ่าได้ไหมจ้าโอ้
นี่ เที่ยวตั้งแต่เกิดเที่ยวตั้งแต่คลานออกจากท้องเลยแล้วก็พาลูกมาเที่ยวเลยเดี๋ยวอีกสักพักป๊าป๊าเขาจะเอาลูกไปลงเล่นไปว่ายน้ำใช่ไหมเธอ
ไม่ไม่ลง ลงทำไม
เอาก็ไดเม่ว่ายน้ำได้แล้ว
ยังรัก
เดินไดเม่เดินได้แล้วนะความจริง
ยัง
ไดเม่เดินได้แล้วค่ะ
ยังยังอ้อแออยู่เนี่ยกินนมอยู่เลยเนี่ย
เอาละ เป็นทริปที่ตั้งใจแล้วก็อยากให้เขามีความสุขแล้วก็ไดเม่โตมามาดูคลิปนี้ตัวเองนะลูก
อีกอย่าง อีกอย่างก็ต้องบอกว่าคุณแม่อยู่แต่บ้านมันก็อดอู้ก็อยากให้คุณแม่มีความสุขแล้วก็พาคุณแม่มาเที่ยวด้วยพาลูกสาวมาเที่ยวด้วย
อยากจะบอกว่าอยู่บ้านก็คือมีแต่ปั๊มนมปั๊มนมให้นมลูกตลอดแทบไม่มีเวลาทำอะไรเลย
อะไรมันเดี๋ยวเครียด เดี๋ยวมันจะเครียดไง ก็ต้องไปหาความสุขบ้างเล็กๆน้อยๆแค่นี้เอง
แค่นี้ก็ชื่นใจแล้วจริงๆที่รักขอบคุณเธอนะ
เดี๋ยวเรากลับมาแล้วตอนนี้เริ่มมืดแล้วเดี๋ยวขับกลับบ้านดึก
บ๊ายบายมีความสุขมากค่ะป๊าป๊า
นี่ไงเดิน
ป๊าป๊า
ปลาหมึกอร่อยมากเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว